สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องแม่ภูผาคนบ้านๆ มื้อนี้ก็สิพามาเกี่ยวข้าวพี่น้อง ก่อนที่สิไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่ภูผานำเด้อจ้า ข้าวมีแต่หญ้าพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวหื้อเกี่ยวหญ้าบุ <laughs> มื้อนี้ อันงามๆ เกี่ยวไปแล้ว บัดทีนี้เอาขี้ร้ายมาให้พี่น้องเบิ่งบัดทีนี้ ข้าวมีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย นาอยู่ทางท่ง หญ้าคัก มันแล้ง นกก็หลายหลาย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนก นกหลายหลาย อากาศก็ครึมๆ จักครึ้มฟ้าครึ้มฝน จักแม่นลมส่งหนาวมาก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ นกหลายหลาย มาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวกับแม่ภูผา <laughs> ครึ้มคักครึ้มแน่ มื้อวานนี่บัดแดด แดดเบิดมื้อ แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง นกมันมากินแมง พี่น้องเอ้ย ฝนก็ย้อยว่าที่นี่ ทุกข์แล้วบ่พอ ยังซ้ำเติมอีกฝนนี่ <laughs> ฝนย้อยแล้วบัดทีนี้ อ่ะ พี่น้องย่างอ้อมนาบัดทีนี้ ย่างอ้อมนา ย่างอ้อมนานำกันพี่น้อง ย่างนำก้นรถเกี่ยว <laughs> แล่นเอา แล่นเอาเลย รถเกี่ยว ถ้ามาลุ้นซอยกันนะจ้า นา 13 ไร่สิได้ข้าว <laughs> จักอุ้ม นาป่าหญ้า <laughs> น้องเอ้ย คันบ่เกี่ยวเอาก็สิเสียดาย มันก็พอมีข้าวให้เกี่ยวอยู่แหม เกี่ยวแล้ว พอได้ค่าข้าวปลูก ค่ารถเกี่ยว ค่าอิหยังคืนก็ยังดี ดีกว่าเฮาปล่อยถิ่ม คันปล่อยถิ่มเขาเจ้ามาเอาเกี่ยวมาเกี่ยว เขาเจ้าก็พากันได้หลาย บางคนเพิ่นน่ะมาเกี่ยว เพิ่นปล่อยถิ่มไปเลย บัดทีนี้ยามเพิ่นมาออกมาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง เขาเจ้าก็มาเกี่ยวใส่ถุงปุ๋ยพี่น้อง น้ำมันมาช้า ก็บ่ได้ถือว่าแล้งดอก แต่ว่าน้ำมาช้า บัดทีนี้ฝนทิ้งช่วงไป หญ้าเกิดปกข้าวบัดทีนี้ นี่รถเกี่ยวก็มาจากภาคกลางพี่น้อง เกี่ยวเอา เกี่ยวเอาเลย <laughs> เอาอะไรน้อยๆ หนึ่ง เฮ็ดจั่งใด ในเมื่อเป็นชาวนาแล้วก็ต้องสู้พี่น้อง ต้องสู้ ต้องเฮ็ด ต้องเอา แม้ได้น้อยเฮาก็ต้องเอา ได้หลายก็มีกำไรก็ดี เฮ็ดนาปีใดคันนางามนาหยังก็ดีพี่น้อง พ่อภูผาอยากเห็นข้าว <laughs> ขึ้นเทิงรถเกี่ยวเลยพี่น้อง ขึ้นไปเทิงรถเกี่ยวไปเบิ่งข้าว นา 13 ไร่สิได้จักอุ้มน้อ ลุ้นซอยกันแหน่เด้อพี่น้อง นาทางนี้ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ บรรยากาศ แปลงเป็นแปลงไปเลย แปลงละ 3 ไร่ แปลงละ 5 ไร่ แปลงละ 10 ไร่ไปเลย บางคนก็ 20 แปลง 20 ไร่ไปเลย กว้าง เวลารถเกี่ยวลงเกี่ยวก็เกี่ยวง่ายเนาะ บ่ได้ระวังตอไม้ บ่ได้ระวังต้นไม้ยาก ต้นไม้ก็มีแต่นำเนินสระ นา 13 ไร่ได้บ่เต็มรถพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยค่ะ